โอเค ทุกคนกลับมากับช่อง Pipung Khunpee ครับผม แล้วก็วันนี้ฮะ เราจะมากด rank ฮะกับคุณเก้น โอเค แล้วก็เราจะเล่นโหมด moving กับ
สวัสดีฮะ
no move นี่ฮะ คุณเก้นเย
เย้ <chuckles>
<laughs> ไปเลยไหมฮะ
ผมกดแล้ว
โอเค อันเนี้ยผมผมกด play ละ
โอ้ยนโม
เอ้ย เจอเกาหลีใต้
โอเคฮะน่าจะตีตึงจากเกาหลี
ใช่ใช่คนนี้ตึง ออสเตรีย เอ้ย ไม่ใช่ออสเตรีย สโลวีเนีย ป้ายเหลือง
Three I know how to religion case this one
โห จะ Region Gate สโลวีเนียเหรอ
I don't know ตอบทางนี้แล้วกันว้าว
<laughs> เฮ้ย โอเค ตุรกี
ตุรกีอักรีเมืองใหญ่นี่นะ
โคคุดโคโคคุดเมืองใหญ่เหรอ
อักรีมันเป็นเมืองผมคุ้นมากเลยไอ้เมืองอักรีเนี่ย
ผมไม่เคยจำชื่อเมืองเลย งั้นงั้นผมรีเจนเกตละ
เอ้าผมลืมจริงๆนี่ไงอักรีคุณพี่
โอ้ยอากีอยู่นู่น
<chuckles> ชื่อคุ้นมากเลยฮะแต่ผมพยายามหาอยู่
โอ้มันเออมันเมืองใหญ่จริงด้วย
โคเปียม
<laughs> มองโกเลีย
อันนี้เหมือนเมืองนั้นเลยไอ้
ไอไอเมืองทางขวาใช่ไหมฮะ
เมืองภูมิพัฒน์ เอ๊ะใช่ฮะ
ไอยชอยชอยบอลซานตรงนี้หรือเปล่า ดูโรงงานก็ได้ฮะ
ทำไมผมชอบเมืองชิงกิส <chuckles> หรือว่าไม่ใช่ฮะ
กดก็ได้ฮะผมผมผมอยากกดเมืองเนี้ยมันมันดูคล้ายดี
ได้ฮะ
มันมันคงไม่ออกบาลุนอุดข้างล่าง
อะไรครับไม่ถูกด้วย ใช่แล้วใช่
<laughs> เอ๊ะ
อ๋อไม่ใช่
โบร ซูมถึง line up เลยเหรอ
เออ
โอ้ที่ อ้าว
<chuckles>
<laughs>
<chuckles>
โอ้
ผมผมก็ว่าทำไมผมหาไอ้แยกไม่เจอน่าจะใช่ฮะ
ฟินแลนด์นะ เอ้ย
หา Religion Case
อันนี้อะไรเนี่ย มันมันไม่น่าช่วยอะไร ชื่อถนน
ใช่ฮะน่าจะเป็นแบบ
แบบ
ถนนเล็กๆเลย
อืมผมผมจิ้มแบบแทมเปเล่แล้วกัน
ให้ผมเผื่อไหมฮะด้านบน
ได้ฮะ มันมันก็ออกแบบเอ้ยใช่ใช่แถบแถบนี้เอ๊ะทำไมผมผมปิงไม่ได้อ๋อได้ได้แล้ว
โอ้ตรงกลาง
โอ้โห กดตรงป้ายชื่อนี่สุดยอดแล้ว
เออ เอ่อ
เดี๋ยวนะกัวเตฮะ
เย่กว่าเต เมืองหลวงต้องเห็นภูเขาแต่ผมไม่เห็นภูเขาเลย
เมืองหลวงก็ได้
หรือว่าน่าจะแบบกลางๆเมืองเลย
ผมว่ามันคือเมืองหลวงที่ตึกบังอ่ะใช่ไม่งั้นก็เมืองทางซ้าย ผมผมเมืองหลวงแล้วกัน
เมืองนี้
ใช่ฮะ
ได้ฮะ สรุปเมืองเล็กๆ
โอ้เมืองเล็กจะขนาดนี้เลยเหรอ
I don't know
<laughs> ไม่งั้นก็เมืองนี้ ไม่อะไม่น่าใช่หรอก
โอเค
โอเค
Fresh ไทย
โคโล
โคลัมเบีย
น่าจะเหนือเอ้ย ทิศเอ็นมีอะไรไหมฮะ ทิศเอ็นก็ไม่มี
N I don't know
ผมจะไปใกล้ๆโซโซลิแดดหรืออะไรแถบๆเนี้ย มันดูแห้งอ่ะ มันน่ามันน่าจะเป็นแถบๆนี้นะ
น่าจะใช่ฮะ ผมก็ชอบด้านเหนือแต่ให้ผมกดกันไหม
กดกดเผื่อก็ได้ฮะ
ตรงกลาง โอเค เมเดลินวิน
โอ้โหเมดิลีนวินแบบ อะไรอ่ะ
เอ่อ
อย่างกับสเปนเนี่ย ไปตรงนี้
น่าจะใช่
อารากอนด้วยไหมฮะบอลลาสีขาว
ทำไมผมกดเกม
ผมผมไปอารากอนแล้วกัน
มันเป็นเมตาใช่ไหมฮะ
เออบางทีก็ใช่บางทีก็ไม่ใช่ฮะ <laughs> เชื่อมากไม่ได้
เออ ว้าว
อ๋อใช่อารากอน อ่ายังกับเดนมาร์กมีธงแต่ว่าธงหาย
น่าจะใช่ฮะ
บ้านก็ใช่เดนมาร์ก อ๋อใช่ใช่ป้ายป้ายเดนมาร์ก ผมมาตรงกลางบนละจิมมัว
เดี๋ยวผมกด Better Us
ฮะ เบเทอร์โอเค
เฮ้ยเขานั่งกดตรงนี้
บรผมผมก็ไม่เห็นคุณเวเทอร์กดตรงนั้นนะ
ถ้าไม่รู้
<laughs> มาที่เดียวกันเนี่ย
กลางน้ำ เอ่อฟินแลนด์
ฟินแลนด์น่าจะน่าจะเหนือ
เลกกี้
โอ้มันไม่ช่วยอะไรเลยอะลิลิกกี้ไลกี้อะไรสักอย่างหนึ่ง
โมซัมติง
ขึ้นไหมเนี่ย
ผมว่าเมืองเล็กชัวร์
นั่นสิมัน damage คูณสามจุดห้าอืม หรือว่ามันอยู่แง่งนี่
เล็กซ่า
ไลกี้
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไลกี้อยู่ไหนอะเล็บใหม่ คุณเก้นหาตรงไหนอยู่ฮะ
ผมหาแถวกลางๆฮะ
เล็กเล็กซ่ากับเรกกี้อ๋อ ผมไม่รู้ดิ ผมรู้สึก feel มันอยู่ข้างบนนะ
เขาเป็นตัวละตรงนี้
แต่ตรงฮะอ๋อโอเค โอเคตัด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 เลยฮะ
โอเค
ตัดเลย
It is by Lucky
อีสไฟลิกกี้น่าจะแถบนี้ หรือไม่ก็แถบ ผมผมผมกดแล้วผมเจอ
ซิตี้ขึ้นด้วยคนที Where's the road <laughs> ยี่สิบเอ็ดกิโล
นี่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 คุณเก้น
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะเจอเจอ light up แล้ว
เอา
อ้าว <laughs> โอ้ยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรมันไกลขนาดนั้นเลยนะ
ผมก็คิดว่ามันควรจะใกล้กว่านี้แต่สรุปใกล้
ฝรั่งเศสนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเลยอะเออ
เยียหลังคาบ้านก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ใช่ฮะ
<laughs>
ที่ช่วยแค่มีไอ้นี่ของฝรั่งเศส
คงไม่บริ คงไม่บริตานี
ไม่ไม่น่าใช่บริตานี
แต่ผมจะตอบฝั่งนี้
โอเคครับโอ้โหบริตา
<laughs> เรียบร้อย
มัน มันบริตานีได้ไงเนี่ยกาน่ามีชื่อเมืองไหมแอส
เราอยู่คาซินอีตาซัมติง
โก โกโซอะไรสักอย่างหนึ่งอาโกนา
คุณพี่ลองหาฟอสซิลดูฮะกว่าเจอ
ฮะ
หรือว่ามันไม่ใช่ฟอสซิล <laughs> น่าจะเป็นชื่อคน
ออมเมเนนโกโกโกอาโซผมผมว่าโกอาโซมันไม่รู้ดิตรงนู้นดูไม่น่าใช่เลย นี่ก็ไม่ใช่ เอ๊ะเราพลาดอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย นาน่าอักวาสิ อักอุอักวาสิ ซูมเข้าไปเมืองใหญ่ๆครับเผื่อมันขึ้นมา
โอบาร่าคอนซัลท์ <chuckles> เอสเตท <chuckles> โอ้ยผมไม่รู้ โอ้ my god
มันเป็นวงเวียนอ่ะ ผมว่ามันมันถ้าถ้าซูมถูกมันขึ้นเลยอ่ะ อันเนี้ยมันไม่ใช่อ่ะ
เทปเรียบ ให้ผมกดอาคารไหม
เทปเทปเรียบเหรอฮะ อ๋อ งั้นงั้นตรงผมไม่น่าใช่ละ
เราควรตัดเวลาไหม
ได้ฮะ กดกดเลยก็ได้
เดี๋ยวเขาหาเจอ
เขาอาจจะคิดว่าเราหาเจอ
ทุกคนต่างคิดว่าหาเจอสรุปหาไม่เจอ
เออ หาไม่เจอ Legion Gate ล้วน
ว้าว
ๆ โอ้ แล้ว <laughs> มีคนกด Ivory Coast
<chuckles>
ชื่ออะไรอ่ะ อ๋อ โกโกโซ อาเจนนะ
รู้จักรู้จักเบอร์โทรไหมฮะ
สามสี่เอ้ยผมผมเคยจำแต่จำไม่ได้แล้วอะสามสี่มันไม่ได้อยู่ตรงใกล้ๆเมืองหลวงอะคอร์โดบาก็ได้ฮะรูตาโปร
<chuckles> ให้ผมกดมั่วไหม <chuckles>
เออ
ปิดเมืองไม่ใช่ก็จะสู้หากิน
หรือจะคอเรียนเตสไหมฮะ <laughs> ผมผมจำไม่ได้เลยอะผมจำได้แค่สามปลายๆมันมันมันจะเยื้องบนน่ะ
เออ
What โอ้โห damage คูณห้า
นี่ไงเกตเมือง <chuckles> ที่ชี้เลยฮะ
นี่อะไรเนี่ย
ทำไมรถขาวฮะผมไม่เข้าใจ
ภูฏานแหละ คุณเก้นภูฏาน
ทำไมพระ
โอ้โห random เลยหา line up ก่อน
อ๋อบ้าน
แม่น้ำซ้าย แม่น้ำซ้ายกับอะไรไม่รู้
ผมก็เอาตรงเนี้ย
แม่น้ำซ้ายแล้วมีหมู่บ้าน โห จริงเหรอ bro น้ำใหญ่เกินเฮ้ยแต่แต่กดตรงนั้นก็ได้ฮะ หรือผมผมควรกดแบบตรงกลางมันไปเลย อย่าออกตรงที่ผมกดตอนแรก
เออ
เฮ้ยโอเคแต่จบวะเนี่ย
แม่น้ำลึกเกิน
โอ้โห เราไปที่เดียวกันด้วยนะ
ไทยเอาหันมาอีก
เฮ้ยไทย เอาละโดน ใครใครจะถูกหวย
If it were not ถ้าต้นมะม่วงก็จะ รถขาว สองพันยี่สิบสี่
โบรรถประเทศไทยช่วยไม่น่าได้อะ <laughs> รถขาวสองพันยี่สิบสี่ผมเล่นแบบไทยผมก็เจอทุกที่นะ มันมีภูเขาอะกดสักตรงที่เป็นภูเขาอะ
อันนี้คือต้นอะไรครับคือต้นมะม่วงใช่ไหมครับ น่าจะใช่
น่าจะใช่
ต้นมะม่วงต้องลำปางลำพูน
ฮะ <laughs> จริงเหรอ
ลำพูน something
<laughs> What
ลำพูน
ผมผมผมย้ายหนีเลยนะผมย้ายหนีแล้ว
ผมกลัวภาคกลางนี่แหละ โอเค
ฮะ ต้นมะม่วงลำพูน <laughs> อะไรอะ เอสวาหรือเลโซโต้ฮะคุณเคน
ผมว่าน่าจะเลโซโท Yeah it's look like ภูเขาเลโซโท
อืมภูเขามันเละ
ไม่ใช่ S Y S Y คุณพี S Y S Y S Y
เกือบ แล้ว
S Y S Y Wait
โอ้โห
เกือบแล้วคุณพีเมื่อกี้
รอดตายเพราะต้นมะม่วงลำพูน ผมละเชื่อเลย
Wait ทำไม
<laughs> เฮ้ย
นึกว่าลาสีเขียว
คุณคุณว่ามัน
อันนี้คือสวีเดนใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ รู้สึกมันมันน่าจะแถบแถบเนี่ย มีน้ำอยู่ซ้ายเราต้นไม้บาง
เดี๋ยวดิ ผมโคได้ไหม
ได้ฮะได้ได้ โหโอกาสโค ได้ฮะ <laughs> เอาเลยฮะจังหวะนี้ โอ้โห
เดี๋ยวอุ๊ยโค โคสวีเดน
จี จี เลย
เมื่อกี้ถ้าผมโคน่าจะโอเคอยู่ แต่ผมลืมโค
โอ้โหแต่เขาเขาก็กดแบบเลียวโคอะ
ทำไมผมบักเห็น เอ็น พี ซี We moving
โอ้โห moving อ่ะแล้ว community world ด้วย moving กับ โปแลนด์
What the fuck snow
เออสวีเดนนะเราเราทำไงกับสวีเดนนะเราตัดเวลาไหม
We should find something
ไอ้เขาเขาเขาตัดเวลาผมเจอป้ายที่มันเบลอ
สวีเดน snow เยอะมากเลย
โอ้ป้ายนั้นไม่ช่วยเลยเลย
โอ้ตรงนี้แหละ
ผมผมผมไปตรงนี้ถนนแดงอ่ะ
อ่า <chuckles>
มันไม่มี snow coverage ตรงนี้ใช่ไหม
<chuckles> ไม่มีครับคุณพี่เอ่อกดตีมาละ
กู ปัวเตไป
เราควรหาหรือไม่
ไหนดีผมว่าไม่หาดีกว่าฮะ
อืมของกลางให้
<laughs> โอ้โหแล้วแล้วใกล้สุดด้วยนะ
เม็กซิโก
อาเจนนะอาเจน
เม อาร์เจนผมขอเปลี่ยน
เฮ้ยผมอยากข้ามไปตรงนู้นน่ะ
เอ่อ ทำไมเหมือน ออเรียนเทเมืองชื่อเมทิลิโอฮะ
เขาเขียนละพัมผ้าคืออ๋อเมเมทิลิโอ
เราอยู่เราวิ่งเข้าเมืองนี้
อ๋อ ป้ายนี้หรือเปล่าซานตาโรซาซานตาโรซาซานตาโรซาอยู่ตรงไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่ซานตาโรซา
ว่า เมทิลิโอ
เดี๋ยว
อืม
แล้วทำไมซานตาโรซาเลี้ยวเลี้ยวไปทางเซาท์เวสต์เจเนอเรลพิโคมันมันก็น่าจะอยู่แถบนี้ดิ
โอ้นี่ไง
โอ้
เมทิลิโอเหมือนเหลือเกิน
เดี๋ยวนะอาร์เจนอีกแล้วเนี่ย หรืออุรุกวัย
Oh my god
ผมว่า feel อุรุกวัยมากกว่านะ
นี่ก็รู้ว่า มันติดน้ำติด
ใช่อะมันดูติดน้ำมากเลย ขวาดูเป็นน้ำอะ
ผมชอบฝั่งเนี้ย
เออผมผม เอาไงดีเนี่ย ไป full send เลยแล้วกัน
โอเค
มอลต้าเหรอฮะ
น่าจะใช่ฮะ
ใช่
Who can find you
หรือเปล่า เพื่อความแน่ใจใช่ฮะ
How to find this one <chuckles>
Random click bro ไม่ ไฟ เค
อ่ะเดี๋ยวผมกดหน้าบนให้
โอเคฮะ
ไม่ได้ก่อน
อ้าว
<chuckles> ปีเท่ากัน
เจ็ดจุดหนึ่งแบบเป๊ะๆเลย
เอาจริงนะผมว่า ยังใกล้ก่อนเลยคนดู <chuckles>
เอ แปดสามแปดสกอตแลนด์
เออเหมือน
เอ แปด
ถุงกาเมืองชื่อทางมา
มันจะขึ้นให้ไหมเนี่ย แปดหกหนึ่ง
แปดหกสองซอยด้านล่าง
คุณเกณฑ์ผมว่ามันมันน่าจะต้องซูมแบบซูมสุดเลยอะผมเจอแปดสองแปด แปดสามแปดวัด
แปดหกหนึ่งเอ้าถุงกา
หนึ่งนะ เอา เอ็น อี มีน้ำ เอ็น อี มีน้ำ แย่ละ ผมผมผมไปนี่เลยแล้วกัน
เออ
โอ้แปดสามแปดอยู่ข้างบน ทำไมเป็น เอแปด
ผมก็คิดว่าเลข
แล้วไม่เป็นเอ เก้า
Yeah มีชื่อเมือง
มาเลเฮ้ย
ซาลีมอ
ผมเจอป้ายอลอสตาขึ้นต้นด้วย เค น่าจะเคดา ผมผมผมตัดเวลาเลยแล้วกัน ตัดเวลาแล้วก็นั่งหาเคดา เค สิบห้า เมืองอยู่ไหนนี่ โอ้โห ต้องซูมกี่ที
มันเล็ก
<laughs> เอ้ยผมว่าเจอป้ายแล้วเน้นตัดเวลา
อายุ
เดี๋ยวนะโปแลนด์หรือว่าเนี่ยเขาเขาเขาโปแลนด์ไหม
ยูเอสโปแลนด์
เอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ละ
ตอนนั้นคือ
อ่าเซอร์เบีย
อ่า เซอร์บิ เซอร์จิโนวอกิส เหมือนด้านบน
ใช่ผม ผมผมเล่น moving แบบ ตัดเวลาละ ไม่ไม่เจออะไรเลยฮะ
น่าจะเล็กแบบเล็กเลย
อืมใช่
<chuckles>
โอ้มีคนเผื่อแบบในภูเขาข้างล่างเนี่ย
โอ้
โอ้ถ้ามันออกคือสุดยอดมากเลย ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
ซิบูยันไม่ไม่น่าใช่
สวีดันผมคุ้นชื่อจังแต่ผมคิดไปเอง
อันนั้น น่าจะซัมบงกาซิบูเกะ ชื่อมันคล้ายกัน
What the f is this strike?
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเจอบ้านทรงใต้อะ บ้านศาลน่ะ
ผมไม่รู้ strike
โอ้ตัวหนึ่งเจอป้ายโอ้ยป้ายให้มันดีๆหน่อย
เนี่ยคนเจอป้าละ อ่าเราอยู่อะไรเนี่ย
ไม่ช่วยฮะ
ลอมบลอน ลอมบลอนคุณพี
ลอมบรอนอ่าไอ้ลอมบรอนมันช่วยแต่ผมลืม
เมรีวัง อัมบูลอง <chuckles> โอชิตผมก็ลืม
ลอมบรอนมันคืออะไรอ่ะ มันมันมันแกะไหมเอ้ยแกะอะไรเกาะ
ไม่ได้บอกอะไรเลยฮะแต่บอกว่าเราอยู่ลอมบลอน
รู้วะ โอ้แล้วเคยไปนั่งจำ ลอมบลอนนะใช่ใช่แบบใช่แน่นอนน่ะ
โอชิต <chuckles>
เดินผ่านบ้านทรงใต้มาอันหนึ่งควรควรกดใต้เลยไหม
ติดทะเลไหมฮะทำไมบ้านมัน
เขากดไปแล้ว เขาเจอแล้วหรือเปล่า ผมชิมนี่แล้วกัน
How to ลอมบลอน
ลืมอ่ะ ลืมลอมบลอน
ของโคได้ไหม โอเค
โอ้โอเค
ทีนี้ผมโคเพื่อ
อ๋อนี่ไงลอมบลอนมันคือตรงนี้ แต่มันก็ไม่ได้ชื่อเกาะลอมบลอน ซิบูยัน เอ้าซิบูยันคือชื่อเกาะ โปแลนด์ผมผมผมไปแล้ว
คุณพี่เขาเพราะว่าผมจะ area code
อ้าว เบอร์เบอร์อะไรฮะ
ผมไม่เจอเลยแต่เพราะว่าผมจะ area code
อ๋อ
เพราะว่าผมจำได้หมด
จริงเหรอ
Yes.
เดี๋ยวนะทำไมเล่นแป๊บๆ damage คูณสี่ล่ะ โอ้โหเซาท์แอฟริกา เฮ้ย คิด เอ็น อี เหมือนมีป้ายเลย
เป็นแดง
โอ้ป้ายโลโก้ต้นไม้ คุณเก้นมันเหมือนเซาเคฟอะ
ทำไมผมรู้สึกว่ามันเหมือนอยู่ผมก็คิดเหมือนกัน
เออภูภูเขาใช่เลยอะ
อ่ะลอง
ไปละ แบบ ใช่แบบใช่มาก อ่าโอเค โอ้โหยี่สิบ เฮ้ยคีกีด
How to kick is like
มัน
Oto sa
เดี๋ยวมันมันกระจกล่างหรือกระจกบน บรมันไม่ใช่ตรงนั้น แต่ผมผมจำกระจกไม่ได้อะเออ
อุ้ย
โอเค กระจกล่าง nice
โอตุสอาเดีย let's go.
ผมเจอกระจกล่างแล้วทำให้แบบ ไม่มั่นใจอ่ะ
ผมเห็นชิโน
ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด sub ได้นะครับ ส่วนถ้าใครอยากกินคุกกี้นิ่มสามารถทัก ไอ จี ดุกดี้คุกกี้มาได้เลยครับผม หรือไม่ก็ไปที่ร้านตากแดดคอฟฟี่ฮะ เปิดทุกวันยกเว้นวันศุกร์และวันอาทิตย์ตอนเช้าครับผม